อากาศกำลังจะหนาวที่นั่นเธอหนาวไหม ในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่างไรก่อนที่จะพบเธอกันอีกทีส่งความคิดถึงกับลมหนาวใจพัดไปบอกเธอที
อ่าสวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ดูสวนอินทผลัมมาดูว่าลุงเขาจะทำอะไรกันนะครับ วันนี้ครับ โอเคเราไปดูกันเลยนะครับผม
ฮะ
สวัสดีครับลุงครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับป้าครับ วันนี้ทำอะไรบ้างครับ วันนี้มีอะไรทำครับ
วันนี้ วันนี้จะมาแยกหนอ
อ๋อจะแยกหน่อ
แยกหนออินทผลัม
อ๋อครับ
มีอุปกรณ์ก็มีค้อนกับ
ครับผม
เสียมที่แยกหน่ออินทผลัม
อ่า ลองทำให้ดูเลยครับ
ครับ
ทำไงบ้างครับ
มาเริ่ม มา ผู้ช่วยมา
ผู้ช่วยเรียกผู้ช่วยกันครับ เดี๋ยว
ช่วยเข้ามาจับเสียมให้หน่อย เข้าไปฝั่งโน้น จับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไม
ดีๆนะครับ
พอก่อน อ้าว จับอีกหน่อย ระวังนะบัง ติดลูกมันเนาะ อยู่นั่นแหละ
ได้ไหมครับ
มองไม่เห็นเลยเว้ย
<laughs> ลูกมันบัง
ลูกบัง ออก เหนื่อยหน่อยถ้าออกแรงหน่อย
แรงหน่อยใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือต้องเคาะไปอย่างเงี้ยนะครับ
ครับเคาะเคาะไป
รอบๆอะเหรอครับ
มิดยัง
นี่เราจะบอก
อ๋อ
ก็หน่อยเลย
เดี๋ยวทีหลัง อ่ะ นอนลงหน่อยดิจะตีเออนะ
เสียงหาย แต่ที่มันอยู่แบบว่า
ฮะ
แบบนี้ ข้างบนเลย
เออ
มันติดลูกด้วยเนาะลูกมันขวาง
ติดลูกมัน
โหมันก็ยากเหมือนกันนะลุงนะ
ยากกว่าจะเอาได้
ได้ ได้เหงื่อเลยนะอย่างเงี้ย
มันติดหน่อติดลูกด้วย
มันติดลูกด้วยนะครับมันก็เลยลำบากหน่อย
โอ้
แน่นเลย เยอะไป งัดไม่ได้นะงัดเดี๋ยวแตกเดี๋ยวหักอีก
ไม่ได้ นี่เอาข้างบนเอาข้างบนข้างบนข้างบน
ตรงไหนครับ นี่
บนคิดหน่อย
ตรงนี้เหรอ
เออนั่นแหละนั่นแหละเออ
ไฟเต็ม ไฟเต็มเล่นออกง่าย
ตอกได้ไหม จะตอกได้ไหมล่ะลุง มันติดลูก ลูกร่วง
โอ้โอ้มาโผล่ทางนี้ไปแล้ว โอ้มาฝั่งนี้มาโผล่
มีหนาม ที่จริงมันไม่น่าจะมีหนามนะครับลุง
โอ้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 
ทำไมมันต้องมีหนามด้วยเนาะ เอาเลย
โอ้
โหนี่ก็ยากเนาะคุณจะขุดได้ต้นแต่ละต้น
ยากไง ป้าหัวมาหรือยัง
ส ส่วนอื่นเขาทำกันแบบนี้ไหมเนี่ยครับลุง
ทำอย่างนี้เลยหมด
ทำอย่างนี้ทั้งนั้น
เหรอ
เลื่อยมันใช้ไม่ได้เป็นดินเป็นหิน
อืม
เขา
เรื่อยไปก็ติดดินน่ะเนาะ
ใช่เสียมเขาใช้เสียมเขา
ที แม่ ร้านนั้นมีกล้วยขายไหม ตรงข้างบ้าน
ไม่ ไม่ไม่ไม่มีแล้วจ้ะ
เอาไหมครับ
มีเป็นปี ติดไหน
ติดนี่ละ ออกแล้วเนี่ย
ไกลแล้วนะ มันลึกไง
ขอนะแม่เนาะ
ลอง
ไป
ยัน
ไป
ขึ้น
สละสละ
ต้องอีกทีนะลุงเนี่ยตรงเนี้ย
เนี่ย
ผมว่า
ตรงนี้นะ
เออนะครับ
นั่งเลยค่ะ
ต่อก็ตอกไม่ถนัด
ไม่ขนาดนี้
มันไม่เหลือ
ว้าวยอดเลยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ออกไหม
อุ้ยน้ำ
ระวังน้ำนะ
ระวังน้ำนะคะระวัง
อุ้ย
น้ำนะระวังน้ำค่ะระวังน้ำ
ออกไหม
นี่นะคะเรียบร้อยแล้ว
เสียบ นี่แหละ
ขุดได้เป็นหน่อสวยๆออกมาเลย
ผมไม่ใส่ปุ๋ยให้อะไรให้ใส่ให้วัวใบกันปุ๊บ
เรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะได้มาแล้วนะคะหนึ่งหน่อ
เอาสแลมมายังสแลมไม่มีเอาไหม
ซูมใกล้ๆหน่อยเลย ซูมซูมมาใกล้ๆหน่อย
นะคะ
โอ้ยร้อนนะกินเลย
ดูหน่อนี้เขา ดูที่ต้นก็ได้
รากสวยมากเลย
ต้องกลัวลากๆอ่ะ
โอเค
โอ้เลือดสะเลย
น้ำใส
หนามมาเลย ต้องตัดออกเยอะๆเนาะหนาม
หนามมันอยู่กับ
อันนี้ทำอะไรเหรอคะคุณลุง
ปูนป้ายฆ่าเชื้อรา
เอ่ออันนี้ปูนป้ายนะคะ
เป็นเชื้อหมา
เพื่อฆ่าเชื้อรานะคะ
กระปูนเคี้ยวหมากเราเนี่ยใช่ไหมครับ
ปูนสีแดงค่ะปูนเคี้ยวหมากค่ะ
ปูนแดงปูนชมาฆ่าเชื้อราฮะ
พาต้นมันด้วยแล้วก็ พาแม่เขาด้วย
ใช่
นะคะทา
ตอนนี้นี้เอาออกได้นะมีราก ราก
ตัดทิ้งเลยเนี่ยที่ให้ให้เรา
ยังไกลในรถจะล้ม
ระวังไปดีนะ
เซซะแล้ว
ทาหน่อที่ต้นแล้วก็มา
นี่ก็ทิ้งได้เลยมั้งใช่ไหม
ทิ้งทิ้งตัดทิ้งเลยเอาอะไรตัดดิ
ทาที่ต้นแม่ด้วยนะ
เอาแสลมมา
ดึงไหม
อันนี้ทาต้นแม่เพื่ออะไรเหรอคะ
ได้ ต้อง
ฆ่าเชื้อราเหมือนกัน
ต้องกันไกล
ทาเชื้อราเนาะ
ตัวเชื้อราเข้า เวลาเข้าก็เน่าไง ให้มันแห้ง
ทาปูนปูนกิน
หาปูนกินหมากก็แหละ
หน่อสวยงาม
สวยมากดูราก
ไปไหนครับ
เอาไปปลูกที่รอดแน่นอนเนาะคุณลุงเนาะ
ทั้งไกลในถุง รอดรอดแน่นอนเนี่ยดูราก
รอดแน่นอนค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ารากเยอะมาก
รากเยอะไหม
นี่นะคะราก
พยายามรดน้ำเช้าเย็นใหม่ มีข้างล่างเห็นไหมเนี่ย
ไฟร้อนอย่างไฟเลย
วันนี้แดดดี ป้าบอกฝนจะตกแต่วันนี้แดดดียังเลยนะ
อันนี้จะห่อใช่ไหมคะ
จะห่อ
ตรงๆแล้ว
ห่อกัน
หาหนึ่ง
วิธีการห่อต้นนะ
โอ้ไม่ให้ใบมันเหี่ยว พอได้สักเดือนหนึ่ง
ใบมันเหี่ยวเนาะ
เดือน
พอห่อได้เดือนหนึ่งปลูกหลังจากปลูกแล้วหนึ่งเดือนปลูกไว้แล้วก็ออก
เดือนก็ปลูกได้เดือนนึงก็เอาออก นี่ธรรมราก็บอกว่า
ไปหาลุงโน่นมันเฉลียงดู
ให้มันคายน้ำออกมาเขาบอกงั้นมันทำนั่น
แต่ลุงทำแล้วก็ได้ผลดีใช่ไหมครับ
ก็ได้ผลลุงมาทำก็ไม่ไม่ตายแต่ก็เหงามีแต่ไม่ตาย
ไม่ตาย ก็ฟื้น
ยาวไปไหม
หมอร้อนท้อง
ยาวสองสองต้นเลยมั้งเอาแค่ใบข้างบนเนี่ยหรือจะเอาทั้งหมดเลย
เอาช่วงอ้าวไม่เป็นไรแล้วครับตัดไปแล้ว
เนาะ
เอาข้างล่างสิแล้วกิ้งไปใส่เออ
วาง
อะไรโอ้ย
โอ้
ที่มือ
กิ้งกิ้งไปกิ้งไป
ปูผ้าลงไป
อ๋อปูข้างล่างใช่ไหมแล้วกิ้งเอา
อ่า กิ้งไป ห่อใบมัน
อุ้ยระวัง
โอ้ย
หนามมันปลายมันมีทุกที่เลย
ไปกอดแล้วสิกอดไปเลย
เสียตรงเนี้ยเนาะ
มันมีหนามทุกที่เอาพอก่อน
ตรงน้ำเลย เอาทางขวางไม่เจอทางนี้
เอาหนูทางทางนี้ก่อน
นั่นนะครับ
ทางเดียวกันลุงสิ
ใช่ไหม
ก็ยืนตรงนี้ประมาณทางนี้
อย่างนี้ใช่ไหมครับ
เชือกเดี๋ยวเอาหน่อยเชือก
เอ้ย
เดี๋ยวเชือกเดี๋ยวเชือกมาเดี๋ยวเชือกก่อน
เชือกมาด้วยเหรอ
มาด้วย
ตัวไม่ได้มาป้าก็เตรียมมาให้อยู่
พอดีมันมีที่บ้านพอดี
ถอดถอด
เอามัดตรงนี้ก่อน
ปกติก็ไม่มี
ถอดถอดข้างล่าง มัดเลยของมัดเอาทีนี้เป็นของฝากเลยนะ
เอาแน่นไม่แน่นแล้วแต่เลยนะ
เนี่ยให้อยู่
ถอดไม่ได้อีก
ให้อยู่
จะอยู่ไหมนะ
อยู่
สักรอบดีไหมนะ
ลมไม่พัดเราก็ไม้ปัก
คืออันนี้เราต้องเอาไว้อย่างนี้เลยใช่ไหม
กันโยกเอาไว้หนึ่งเดือน
เอาไว้อย่างนี้แหละ
สักเดือนหนึ่งใช่ไหม
โหลดไว้
เรือน
กับดีละต้นเดือนนี้
สองเกาะก็พอมั้ง
ซ้ายอีกฟอน
หรือจะเอาสาม
สาม
สามเกาะ เดี๋ยวมันจะถูกมันต้นมัน
เออถ้าพันไม่รอด
ที่จะรักมัน
โอ้คมมาก เลือดสาดกันเลยทีเดียว
แล้วตอนหนอถุงก็ห้อยอย่างนี้นะโอ้เลือดอะไรมันแดงเต็มหน่อวะเนี่ย ทีมหลังเราไม่รู้ โอ้ยรูปดูทั้งหลังมีแต่เลือด
เลือดเราเองใช่ไหม
เลือดเลย
ตกใจหาว่าเลือดอะไร
ไม่เลือดอะไรมาติดอยู่ก็คงอยู่นี่ตั้งนานเนี่ยไม่เห็น
เกินแงน
มันเป็นนั่งมวยไม่รู้จะได้
เห็นเลือดแล้วถึงรู้ใช่ไหมคะคุณป้า
ใช่
ยัง
รู้ก็เปลี่ยว
ยังว่าเลือดใครหว่ายังว่าอยู่ เลือดอะไรมาติดถุง
ไม่เป็นไรค่ะคุณลุงหวานดี
ต้นต่อไปต้นไหนเอ่ย
ตัวนี้ น่าจะง่ายกว่าตัวนี้ตัวนี้มันลึกแบบ
อ่าเรียบร้อยเลย
เนี้ย
หนึ่งต้นนะครับ
เตรียมอุปกรณ์ไป